เที่ยวจีน วันนี้เล่จะพาไปเที่ยวภูเขาหิมะมังกรหยก อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองลี่เจียงบอกเลยนะครับว่าโคตรสวยและอลังการมากๆ
ที่บอก
ใครมีแผนไปเที่ยวจีน ผมแนะนำว่าต้องไปที่นี่เลย ภูเขาหิมะมังกรหยกก็จะตั้งอยู่ในเขตอุทยานนะครับ การเดินทางเนี่ยเราก็จะต้องนั่งรถบัสของอุทยานเพื่อไปขึ้นกระเช้า ระหว่างทางเราก็จะเห็นทั้งวิวภูเขาและต้นไม้ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้เลยครับแค่ตรงนี้ก็สวยมากๆแล้วครับใช้เวลานั่งไม่นานเราก็มาถึงด้านบนกันแล้วครับ
เอาจริงๆใช้เวลา
และนี่ก็คือภูเขาหิมะมังกรหยกครับทุกคนโห
โอ้
สวยงามมากๆ เจอทั้งหมอกทั้งหิมะวิวนี่อลังการสุดๆเลยครับ และด้านบนก็จะมีจุดให้เราเดินขึ้นบันไดไปชมวิวอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนเราก็จะเห็นหิมะเต็มไปหมดเลยครับ แล้ววันที่ผมไปอากาศด้านบนคือหนาวมาก หนาวถึงติดลบเลยครับ ใครจะไปแนะนำว่าต้องเตรียมเสื้อผ้าไปให้พร้อมนะครับ และด้วยความสูง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตรจากระดับน้ำทะเล เลยทำให้อากาศด้านบนค่อนข้างน้อย เดินแป๊บๆก็เหนื่อยแล้วครับ และผมแนะนำให้ซื้อออกซิเจนกระป๋องติดขึ้นมาด้วย อย่างของผมผมซื้อจากไกด์เลย เป็นที่ที่ผมยกให้เป็นไฮไลท์ของ route คุนหมิง แชงกรีล่า ต้าลี่ ลี่เจียงเลยครับ ผมประทับใจที่นี่มากๆ และใครที่อยากมาเที่ยวที่สวยๆ วิวอลังการแบบนี้
ผมแนะนำให้มากับทัวร์ของ Quality Express เลยครับ
เพราะเขาดูแลจัดการให้เราหมดสะดวกสุดๆเลยครับ